ผ้ายกตัวอาบน้ำไมเท็กซ์ใช้สำหรับยกตัวผู้สูงอายุหรือผู้ป่วยเพื่อไปอาบน้ำและขับถ่าย โดยผู้ดูแลไม่ต้องอุ้มผู้ป่วยออกจากผ้าอีกครั้ง แผ่นรองรับน้ำหนักและหูหิ้วของผ้ามีความเหนียวแน่นแข็งแรงทนทานกันน้ำได้และแห้งไว ออกแบบให้มีช่องสำหรับขับถ่าย มีสายรัดตัว สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัม ทำความสะอาดง่าย หลังการใช้งานสามารถซักล้างและผึ่งตากในร่มได้ วิธีการใช้งาน พับครึ่งผ้ายกตัวตามแนวยาว พลิกตัวผู้ป่วยและสอดผ้าเข้าหาด้านหลัง โดยให้สะโพกอยู่กึ่งกลางของผ้ายกตัว จากนั้นพลิกตัวมาอีกด้าน ให้ผ้าอยู่ในตำแหน่งรองรับลำตัวของผู้ป่วย ดึงสายรัดให้กระชับตัวผู้ป่วย ผู้ดูแลจับหูของผ้าแล้วออกแรงยกเคลื่อนย้ายผู้ป่วยพร้อมๆกัน